เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Universal Truck Simulator นะครับนะซึ่งเป็นเกมทดลองเล่นนะครับของSimulator นะน่าจะเป็นค่าย Simulator นะนี่นะครับภาพสวยมากเลยนะครับไปเจอมานะครับใน YouTube ที่เขาแจกเป็นลิงก์โหลดนะครับนี่ภาพสวยมากเลยนะครับนะนี่ โอ้โหท้องฟ้ามืดๆด้านนี้ก็จะเป็นฟ้าแบบ สว่างนะครับแบบ ไม่มีฝนนะอันนี้ก็เหมือนจะเป็นเมฆฝนนะครับ โคตรสวยเลยนะ นี่แล้วเราจะไปดูรถเรากันนะครับนี่ อันนี้ก็คือผมได้เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่ ก็ได้แต่งรถประมาณนี้เลยนะ สวยๆเลยรถ สีเป็นธีมสีชมพูนะครับนะของผมนะนี่ ประมาณนี้แล้วลองขึ้นรถดูครับนี่ขึ้นรถก็นี่ครับเดินมาใกล้ๆประตูนะครับ เอาอะไรนี่เฮ้ย นี่ครับเดินมาใกล้ประตูครับแล้วก็กดตัวนี้ครับนี่เสร็จแล้วก็ขึ้นนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทรถไว้นะนี่ แล้วมันก็เหมือนมีปิงด้วยนะครับนี่เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันสัญญาณเน็ตหรือเปล่าวะนี่46อะไรนี่46 45อยู่เนี่ย ก็ไม่รู้นะครับนะไม่รู้ว่า เสียงรถเด็กแว้น ก็ไม่รู้ว่า มันจะเล่น แบบออนไลน์ได้ไหมนะก็ต้องรอลุ้นนะครับเมื่อเกมเปิดตัวมาแบบเต็มๆนะอันนี้ก็คือเกมแบบ อันนี้เป็นเกมทดลองนะครับ ทดลองเล่นก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน อันนี้เดินหน้าครับเดี๋ยวเราต้องเดินหน้าไปเอาพ่วงด้านข้างก่อนนะนี่ ปรับกระจกก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวเมื่อ ตอนผมเล่นนะปรับตรงไหนวะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับกระจกนะอันนี้ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวานะเดี๋ยว เหมือนผมทำผิดแล้ว นี่ปรับด้านซ้ายนะครับก็จะนี่ครับคลิกด้านซ้ายนี่ แล้วก็เลือกตามใจชอบเลยครับนี่จะเอาไกลหรือจะเอาใกล้นะครับ เดี๋ยวขอเลือกเท่านี้ครับมันต้องไปใส่พ่วงก่อนนะมันก็จะปรับรู้เรื่องนะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่พ่วงก่อนนะ เสียงท่อลั่นๆครับต้องไปฟังด้านนอกครับ โอ้โห ไม่ได้ดูอะไรเลยถอยได้ไหมนี่ โอ้โหถอยไม่ได้ครับ ติดครับตอนนี้ อ้าว เฮ้ยไปได้อยู่ไปได้อยู่นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ฟังเสียงท่อใกล้ๆนะเดี๋ยวผมฟังเสียงท่อใกล้ อ๋อนี่มุมนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้องเดินหน้าไปอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเดินหน้าไปอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเล่น ให้ดูนะครับว่าภาพสวยขนาดไหนนะอ๋อ อยากจะบอกเลยนะครับว่าภาพโคตรสวยเลยนี่ ไปเลยไปเลย ถอย เข้าพ่วงครับ ยังไม่ได้นะครับ ถอยอีก นี่เรียบร้อยนะครับ เมื่อมาถึงแบบนี้แล้วมันก็จะมีให้ล็อกพ่วงนะครับนี่ ล็อกพ่วง แล้วเวลาปลดพ่วงปลดยังไงวะใช่อย่างนี้หรือเปล่าอ๋อ ปลดพ่วงยังไงวะ ไม่รู้นะครับปลดพ่วงยังไงไม่รู้ เดี๋ยวไปลองขับกันดูนะครับ ฟังเสียงแต่ฟังเสียงแต่ ครับ โคตรสุดเลยครับ เสียงแต่ โอ้โห ไพเราะครับไพเราะไพเราะดี โอ้เราต้องตีโค้งนะครับนี่ ผมลองขับไปด้านขวามันไปไม่ได้นะครับนะด้านขวามันตันนะ โอ้โหภาพจ้วใช่ปะ นี่ครับ ไปเลยครับนี่เดี๋ยวตีโค้งกว้างๆ ตีโค้งครับโอ้ย ไม่ เรียกว่าอะไรนะไม่หวิด <laughs> ภาษาอีสานครับ ไปไหมครับ เลี้ยวไม่หวิดครับเลี้ยวไม่หวิดอ๋อประมาณนี้ หักขึ้นมา เราต้องขี่เลนขวานะครับถ้าเราจะไปด้านนี้ อ๋อนี่ภาพนี่ครับภาพโคตรสวยเลยนะนี่ เหมือนจริงมากเลยครับเวลาตกหลุมอะไรเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ดูครับให้ดูความสวยของภาพครับ สวยจริงๆเลยนะภาพ อันนี้ก็ไม่ได้อวยเกมนะครับก็มันสวยจริงๆนะครับนะ โอ้โหไปด้านนี้ได้ไหมไม่ได้ส่วนมากหนทางจะล็อกนะครับนะเพราะเป็นเกมทดลองนะครับเกมทดลองเล่นก่อนนะก็จะเส้นทางก็จะมีน้อยๆนะครับ นี่ครับภาพสวยจริงๆเลยนะโอ้เดี๋ยวเราไปขับภายในกันดีกว่า นี่ครับภายในก็จะประมาณนี้อ๋อ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรหลายอยู่นะนี่ เดี๋ยวเมื่อคืนผมเปิดไฟในรถยังไงวะ อันนี้อะไรวะ หาไฟในรถโอ้นี่ ใช่หรือเปล่า โอ้นี่ครับเปิดไฟในรถก็ได้นะโอ้ยเลี้ยวแรงเกิน นี่ครับเปิดไฟในรถนะเอายังไงล่ะนี่ครับ กดจำเลยนะครับนะนี่ แล้วที่เป็นไฟข้างบนนะครับไฟแต่งนะครับที่ผมได้ซื้อมาแต่งนะ นี่ไฟต่ำไฟสูงนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูไฟแต่งสักนิดนึง เดี๋ยวผมเปิดไฟแต่งให้ดูนะครับ โอ้ยอะไรวะอะไรวะ ไหนว่าไฟแต่งวะ ฟึบนี่ครับ ไซเรนครับ มันก็มีแต่งนะเดี๋ยวจะไปสอนแต่งตอนท้ายคลิปนะครับนะ ตอนนี้มาขับดูก่อนนะให้ดูภาพสวยๆนะ เอ้าแล้วเราก็ขึ้นมาบนสะพานเหรอ ผมลืมโค้งครับไม่เป็นไรทางนี้ก็น่าจะไปได้นะ เดี๋ยวไปลองดู ข้อมูลนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะครับว่า เกมเขาจะเปิดตัวมาตอนไหนนะแต่ก็คือตอนนี้อันนี้ก็คือเกมทดลองนะครับ ดูกระจก กดดันมากเลยครับ ไม่เคยขับ โอ้ ประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวครับ ไปตามเส้นทางครับ นี่ เราก็ขับเป็นอยู่นะครับนะ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ออกเลนซ้ายครับสองนี้มีรถไหม ไม่มีรถครับเดี๋ยวรอไปถึงตรงนี้ ค่อยๆเลี้ยวครับ อ๋อโอ้แต่ว่าตันแล้วครับนี่โอ้โหเบรกไม่ทันซะด้วย เห็นไหมครับมันก็จะตัน ก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับ เกมใหม่นะครับ Universal อะไรวะลืมชื่อแล้ว ประมาณนี้นะครับนะภาพสวยจริงๆนะ แล้วก็โอ้โหมันสมจริงขนาดนี้เลยเหรอวะ ขึ้นนี่ก็ไม่ได้นะ โอ้โห มันจะติดครับ ถอยก็ไม่ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีแต่งรถอะไรนะครับเดี๋ยวจะเราก็ตั้งค่าภาพตั้งค่าอะไรนะเดี๋ยวจะสอนไว้ท้ายคลิปแล้วกัน นี่เข้ามาตรงนี้ครับ เดี๋ยวเริ่มต้นมันจะยังไงวะ เดี๋ยวต้องออกก่อนหรือเปล่า เอาเดี๋ยวตัดไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเข้าใหม่ได้นะครับนะเข้าใหม่นะนี่อันนี้ก็คือจะเป็น
ก็คือไม่ให้ดูนะ
ตั้งค่านะครับนี่เดี๋ยวสอนตามนี้เลย อันนี้จะเป็นตั้งค่านะนี่ setting นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น control น่าจะเป็น พวงมาลัยหรือเปล่า อันนี้อะไรวะ ปรับไม่ได้ ส่วนตัวที่3นี่จะเป็นอะไรวะ automatic เกียร์ หรือเปล่าอะไร ส่วนนี้ก็จะเป็นค่าความเร็วนะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ นี่ครับตั้งค่าภาพนะของผมก็เป็นแบบ ultra ไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ low นี้ก็จะน่าจะสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ medium ก็แบบแรงขึ้นมานิดๆ ultra นี่ก็คือแบบ เล่นได้แบบภาพสวยๆเลยนะ Shadow เปิดครับ on Shadow Distance อันนี้ก็เปิดครับ100 600ตัวสุดท้ายครับ น่าจะเป็น อะไรนี่ Vegetation ผมก็เปิดเป็น High เลยนะ High น่าจะสูงสุดละ จะประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าภาพนะ ส่วนแต่งรถนะครับทีนี้อ๋อหนีมาตรงนี้ครับรถ แล้วก็ นี่ครับ Customize นะครับนี่ ตรงนี้อ๋อ นี่เลือกตามใจชอบเลยครับจะชอบแบบไหนครับนี่ แต่งอะไรครับ แล้วก็ ย้อนกลับมาอีก แล้วก็กดเข้าใหม่ครับเอา อะไรวะ อันนี้คือผมกดพลาดนะครับนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ แต่งอะไรอ่ะ จะแต่งอะไร ใส่กระจกเลยใช่กระจกหรือเปล่านี่ อันนี้ก็ไม่ใส่นะครับเหมือนนั้น เดี๋ยวนี้แต่งภายในครับ แต่งภายในได้ด้วยฮะ ซื้อพวงมาลัยครับ เดี๋ยวผมคงจะเปลี่ยนพวงมาลัยหรือเปล่าวะ สวยดีครับสวยดี นี่มันเบนซ์เลยนะ เดี๋ยวจะใช้พวงมาลัยใช้แบบเดิมดีกว่านะ ผมว่า ภายในครับ อันนี้ก็คืออะไรวะ เป็นสีเหรอ ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้น่าจะดีกว่า อันนี้ก็เป็นเรือนไม้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีไหนก็ได้นะผมยังไม่เปลี่ยนดีกว่า อันนี้ไฟด้านบนครับ ไฟในรถนะ เจอสีไหนก็ได้เดี๋ยวผมขอสีนี้ดีกว่า ติดตั้งเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมใหม่นะครับของเราก็ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับนะเดี๋ยวจะหาลิงก์มาไว้ใต้คลิปให้นะครับถ้าเจอนะถ้าไม่เจอก็รอเล่น ตัวเต็มเลยนะเพราะว่าตัวนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าภาพนี้ก็ โอเคเลยนะภาพสุดสวยเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปจะยาวเกินไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย